สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ คุณพ่อจะป้อนนมแล้วนะคะนี่ ฟ้าสับลาบอยู่บ่นี่ โอ้ โอ้ยพ่อเอาญาเดียวกินแล้ว <laughs> นี่นะคะ โอ้น่ารักมากเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะน่ารักมากเลยค่ะนะคะ แต่ละตัว โอ้นะคะ กินนมบ่นี่นะ เอาซิมดขวดละนั่น <laughs> เด็กก็น่ารักมากเลยค่ะ มาเล่นนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ผู้ใหญ่ เขาเรียกตัวอะไร
ฮะ
แกะแกะ นี่ค่ะมีสีดำ
ครับ
เพิ่งคลอดเหรอพ่อ มันลูกมันบอก
ลูกมันขายอยู่บน
ขายครับ
ตัวละเท่าไหร่
ตัวเล็กตัวละ5,000ตัวใหญ่8,000
ตัวเล็กตัวเท่าไหร่นะพ่อ
5,000
ตัวละ5,000แต่มันน่ารักดีเนาะ ออกลูกทีละกี่ตัวคะนี่
แก่ทีละตัวสองตัว
อ๋อ แต่มันน่ารักมากเนาะพ่อเนาะ อันนี้น้อยเท่านี้ก็5,000แล้วนะคะทุกคนป้าดค่ะแม่ผู้ใหญ่อยากได้ดี แต่มันดื้อไหมล่ะนี่
ดื้อแท้
<laughs> มาดื้อแทล่าค่ะคุณพ่อบอกว่าดื้อนะคะ
ปีนนั่นปีนนี่เลยนะ
ปีนฮอดรถบอกขึ้นฮอดเถียง แต่น่ารักมากค่ะนี่นะคะ ทุกคนดูค่ะ เออกินฟางด้วยบอกเป็นอาหารนะบอก
กินหญ้ากินฟาง
แต่ว่าหญ้าเราเยอะนะที่บ้านไร่เนาะ นะคะ
หญ้ายังไม่กินตอนนี้ยังเด็กครับสักหน่อยก็จะกินถ้าเป็นตัวใหญ่ก็เริ่มกินนะครับ
อ๋อหญ้ายังกินไม่ได้เนาะค่ะเนาะกินได้แต่นม
ได้แต่ตัวเล็กยังกินไม่ได้
อ๋อค่ะกินนมนะคะ เออเนี่ยเพิ่งเดินค่ะหัดเดินนะคะน่ะ น่ารักมากเลยค่ะ <laughs> อันนั่นไปหากินน้ำเจ้าแล้วแม่ใหญ่ <laughs> ดูค่ะน่ารักกับกินฟางนะคะนั่น
โอ้ไปหาดูอาหารกลับบ้านก่อน
ฮะ
ไปดูอาหารก่อน
ไปดูอาหารกินกลับบ้านบ่ปะ
เอาเงินนกกระทาบ่ประตู
ไปซื้อเลยพ่อจะเอาอะไรก็ยืนเรายืนอยู่ตรงนี้ ซื้ออาหารไปกินบ้าน นี่นะคะ ก็กำลังจะกลับกันแล้วค่ะ ทยอยกลับก็มีแล้วนะคะนี่ แต่แม่ผู้ใหญ่สนใจอยู่นี่น่ารักมาก นี่นะคะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วจ้านะคะ การแสดงเสร็จ ปีนี้อำเภอดงหลวงครองแชมป์อีกเนาะ ได้แชมป์นะคะ ประกวดการรำการแสดง อ้าวนี่แหละค่ะกล้องบอก นี่ค่ะเราก็จะไปขึ้นรถกันแล้วนะคะไป นี่นะคะ แล้วก็ข้ามถนนมาแล้วค่ะกำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าก็ตรวจนะคะ ละเอียดยิบค่ะ ว่าใครฉีดยาครบหรือยังไม่ครบนะคะ เขาก็จะมีจุดบริการฉีดยาให้ด้วยนะคะ ทุกคน ทุกวันนี้ต้องรายละเอียดนะคะ อันนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วจ้านะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ไม่รู้กี่ยามแล้วเนาะค่ะนะ เดี๋ยวเราไม่รู้จะถอยรถออกได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเดินไปหารถก่อนนะคะ กี่ทุ่มแล้วพี่ อ๋อทุ่มกว่านะคะ เดี๋ยวเดินทางกลับจ้า แม่ใหญ่มีอะไรไปฝากน้องเดฟ
มีเกาลัด มีขนมเบื้อง มี ขนมถังแตก
อ๋อเกาลัดมีขนมโอ้โหได้เยอะนะคะ
มีทาดไข่
เป็นพวง
อย่างไก่น้อย
แต่พ่อผู้ใหญ่ได้อย่างเนาะเจ้า
เรารับ
เกาลัดนะคะ
นกกระทาเปลือกฝุ่น
โอ้นกกระทาเกือกฝุ่น <laughs> นี่น้องเดฟโทรนำกำลังกลับครับลูกกำลังกลับครับ
น้องเล็บมาโทษน้ำแล้วเนี่ย ครับ
เดี๋ยวรอกินคุณแม่หิ้วเชนะคะ <laughs> มีของฝากเยอะแยะเลย
นอนรับพระ
ทาดไข่ทาดไข่
อย่าเพิ่งนอนหลับป่าเด้อ
ทาดไข่ เอามาแล้วนี่
<laughs>
พี่บอยไม่ได้เข้ามาบ่
นี่นะคะ ใช่ค่ะเขาก็ตรวจทุก ช่องทางเข้าเลยนะคะ สุดยอด เดี๋ยวหารถก่อนนะคะ ตอนนี้ จำได้หรือเปล่า
หลงแล้วยังมาตะกู้
อันทั้งนี้บ่เฮาจอดหัน
เข้าไปนี่ก็ได้นะมานี่รีบไปหัน
เออเดี๋ยวเดินไปค่ะ
หันบอก
เออ มืดนะคะลงนะคะทุกคน ตรงไหนเราเข้า ตรงนี้บอก
เข้าแล้วเอามาตะกู้หาเข้าไปนี่ก็ได้หรอวะ
นี่แล้วข้ามไปหนีแล้ว
ไปแล้วฮอดตรงนั้นแล้วนะ
นี่กำแพงไอ้ต่ำๆนี่นี่นี่ข้ามไปนี่เลย
แม่
ข้ามกำแพงไปโลด มันต่ำๆเอง
เขายังไม่ทันได้จบคลิป
ยังไม่ได้จบคลิป <laughs> เดี๋ยวหารถก่อน
ห้องน้ำเขาอยู่ที่เลิฟแบบนี้เนาะ
นั่นเดใต้อาคารนั่น
ไปเข้าห้องน้ำก่อนถ้าเราห้อเราไก่แป๊ะ
ใช่ค่ะ พากันเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วค่อย เดินทางนะคะ จะได้สะดวกนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ขอเข้าห้องน้ำนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่อยเดินทางเนาะ เพราะว่าจอดไว้ที่นี่นะคะนี่ เมืองมุกดาหาร เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเดินทางกลับ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปขอบคุณนะคะ เจ้าหน้าที่มากเลยค่ะ เพราะว่าได้เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวไปส่งแม่ใหญ่และพีพันธ์ด้วยนะคะ นี่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ เจอรถแล้วค่ะ นี่รถเฮา โอ้ยังไม่มีใครออกก่อนว่า3 คันนี่นะบอ เราจะเป็นคนแรกเนาะ โอ้ห้าสิออกได้บ่พ่อ ฝั่งนี้เปิดอยู่นะนี่ ฝั่งนี้บ่ได้ปิด นี่นะออกปล่องนี้เดี๋ยวเราไปเลื่อนเอาค่ะนะคะ อันนี้ทำเป็นกระป๋องอยู่ก็แปลว่าเปิดแล้วหั่นน่ะ นะ ฝั่งนี้ยังเปิดอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนถอยออกมาก่อน
เข้าเลยนี่ค่ะ
เอาแมง กินมดกินแมงไปละนะคะ <laughs> นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องเม่อ๊อฟกกอกด้วยนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ